มีครอบครัวหนึ่งค่ะมีหลานสาวอายุ 13 ปีเท่านั้นเป็นอัมพาตครึ่งท่อนนะคะชาวบ้านเนี่ยก็เห็นว่าครอบครัวนี้เดือดร้อนติดต่อมาที่ร้องทุกข์ลงป้ายนี้ของเราเลยขอรถเข็นไปให้กับเด็กคนนี้นะคะเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่า คือสภาผู้ชมของเรานี่นะคะก็เป็นสื่อกลางแล้วก็ไม่ทอดทิ้งกันจริงๆไปติดตามรายงานจากคุณมัคควันเสือคำค่ะ
ถ้าเผื่อไม่มีเขาอะเหรอ ไม่มีเขาก็คงจะอยู่แบบเนี้ย อยู่แบบกลัวคนเดียว อยู่กับหลานอีกคนเท่านั้นเอง ก็เคยคิดจะให้แม่เขาเอาไปก็คงเป็นห่วง
เป็นเวลาเกือบ 13 ปีที่นางทัศนีรังคะอุไร วัย 69 ปี ต้องเลี้ยงดูหลานสาววัย 13 ปีเด็กหญิงอุสารังคะอุไร ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงอัมพาตครึ่งท่อนตั้งแต่กำเนิด หลังพ่อแม่ได้เลิกรากันไป นางทัศนีก็เลี้ยงดูหลานสาวคนนี้มาโดยตลอด อาศัยอยู่กับน้องสาวในซอยสงประภาเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร นางทัศนีผู้เป็นยายเล่าว่า หลานสาวเคยมีรถเข็นคนพิการสำหรับเด็ก แต่ชำรุดและใช้งานไม่ได้มานานกว่า 5 ปีแล้ว รายได้ประทังชีวิตสองยายหลาน คือเงินผู้สูงอายุ และเงินคนพิการของหลานสาวเท่านั้น อาจจะมีรายได้เสริมเล็กน้อยจากการเก็บของเก่าขาย แต่การจะเก็บเงินซื้อรถเข็นคันใหม่ให้หลานสาวคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ของยายทัศนี
อยู่ตั้งแต่4 เดือนน่ะ ก็ของน้องก็คนพิการได้1,000แล้วของยายที่คนผู้สูงอายุ600ก็มีแค่นี้ ขอบคุณมากที่ให้รถเข็น แต่ก็ไม่รู้จะขออะไร แต่อยากได้แพมเพิร์ส
ทีมข่าวร้องทุกข์ลงป้ายนี้ได้ทราบข่าวความเดือดร้อนของยายหลานคู่นี้ จากนายแสงเดือนสุรเดช สภาผู้ชมและฟังรายการไทย PBS ที่ได้บอกเล่าเรื่องราวความลำบากและความจำเป็นของเด็กหญิงอุสา ที่ต้องใช้รถเข็นคนพิการ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวัน การเดินทางไปโรงพยาบาลตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน ทีมข่าวร้องทุกข์ลงป้ายนี้ได้นำรถเข็นคันใหม่ ที่ได้รับบริจาคจากผู้ใจบุญ ในนามชมรมไทเก๊กชวนชื่นปาร์ควิลล์กรีนวิลล์ไปมอบให้ถึงที่บ้านทันที
ผมก็น้องบ้านฐานะยากจนด้วย ยากจนแล้วก็ เนี่ยยายก็เก็บขยะขายนะเก็บขวดขายแล้วก็ น้องเขาไม่ได้มีรถใช้ เขาพยายามประสานไป หลายๆที่ นะครับแล้วมันเป็นช่วงโควิดด้วย การจะมาแจกให้ที่บ้านเลยเนี่ยมันก็ลำบากจะไปที่ไปรับที่ที่เขาบริจาค ก็ลำบาก เพราะมันอยู่ช่วงโควิด ใช่ไหมการเดินทางด้วยแล้วก็ การนำมามอบให้ด้วยอะไรเงี้ยก็ติดขัดหลายอย่าง ก็เลยประสานไปที่รายการสถานีประชาชนไทยพีบีเอส ครับผมฮะก็มีเจ้าที่ติดต่อมาทางรายการทางทีมงานนะฮะ
เหากคุณผู้ชมผู้มีจิตศรัทธาท่านใดต้องการช่วยเหลือครอบครัวในด้านอื่นๆเพิ่มเติม สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร 027902111 หรือสอบถามได้ที่ LINE @ร้องทุกข์ไทย PBS โดยสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอ ส่วนผู้สูงอายุหรือผู้พิการท่านใดต้องการขอรับรถเข็นคันใหม่ไปใช้งาน สามารถแจ้งความประสงค์ได้ผ่านช่องทางเดียวกัน ในวันและเวลาราชการ มัคควันเสือคำ ไทย PBS รายงาน